สวัสดีครับผม เจ CBL หรือว่าครูใจปืนหลีนะครับมีเพื่อนผมหลายคนถามเข้ามาว่าคนไทยในเชื่อในเรื่องของของขลังไหมของขลังแบบยิงไม่เข้าแทงไม่เข้าประมาณนั้นนะครับแล้วก็ แบบมีเหรียญอะไรที่คนไทยใหญ่ที่แบบฮิตในหมู่ไทยใหญ่แล้วก็น่าสะสมไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตอบทีละคำถามกันนะครับก่อนอื่นผมตอนนี้ผมอยู่ที่ เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่นะครับวันนี้วันหยุดมาเที่ยวนะครับก็ อันดับแรกเราเชื่อในของขลังไหมเชื่อครับ เชื่อมากๆคนไทยใหญ่นี่เชื่อในของขลังมากๆนะเชื่อในของขลังขนาดว่าตอนที่เขาเรียกว่าอะไรดีๆตอนที่ปฏิวัติตอนที่ปฏิวัติกู้ชาติใหม่ๆเนี่ยทหารไทยใหญ่เนี่ยมีแบบของขลังกันเยอะมากก็คือ ตอนนั้นเนี่ยมีทหารไทยใหญ่อยู่สามสิบเอ็ดนายแต่มีอาวุธมีปืนแค่เจ็ดกระบอกอ่ะมีจีนนอกนั้นก็ใช้ดาบใช้คาถาอาคมหมดเลยนะครับเคยมีเรื่องเล่าว่า พม่าเนี่ยไล่ตามทหารไทยใหญ่ไป ไล่ตามทหารไทยใหญ่สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดคนเนี่ยไล่ไล่ตามไปแล้วก็อยู่จู่ๆก็หายเข้าไปฟุบหายตัวเข้าไปในพุ่มไม้เฉยเลยแล้วก็ค้นหายังไงก็ค้นหาไม่เจอนะครับอันนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่าของขลังคาถานะครับ ข้อที่อ่าอันนี้เชื่อแน่นอนนะครับคนไทยใหญ่เชื่อแน่นอนเชื่อเรื่องของขลังแน่นอนข้อที่สองไทยใหญ่มีเหรียญสะสมแบบมีเหรียญอะไรที่ดังๆแบบมาใส่แล้วของขลังค้าขายอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่าการทำมาค้าขายเจริญไหมคนไทยใหญ่ไม่มีคนอ่าขอตอบแบบนี้ก่อนนะครับคนไทยใหญ่ไม่ได้เชื่อเรื่องของว่าห้อยเหรียญนี้แล้วจะทำให้เราแบบ มีเงินมีทองห้อยเหรียญนี้แล้วจะแทงไม่เข้าห้อยเหรียญนี้แล้วจะปลอดภัยแคล้วคลาดคนไทยใหญ่ไม่มีนะครับคนไทยใหญ่จะเชื่อในเรื่องของคาถามากกว่านะครับเช่นว่าคาถาบทเนี่ยถ้าท่องแล้วจะทำให้หายตัวได้คาถาบทเนี่ยถ้าท่องแล้วจะทำให้แทงไม่เข้าประมาณนั้นนะครับตอนที่ผมเด็กๆผมก็เคยท่องคาถาอยู่คาถาหนึ่งมันสั้นๆเองนะครับ ก็คือเราแบบเป่าใส่ใบไม้แล้วก็เอามาคลุมหัวเรายามที่วิกฤตเนี่ยมันจะช่วยให้เราแบบศัตรูจะหาเราไม่เจอไม่ใช่ว่าเราหายตัวแบบอย่างในหนังแบบหายตัวแบบไปไหนก็ได้ไม่ใช่แบบนั้นก็คือคล้ายๆแบบว่าเขาอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรผีปิดตาไว้ประมาณนั้นนะครับถ้าภาษาไทยใหญ่เรียกว่าผีพามตาก็คือปิดตาไว้แบบจะหันจะทำให้เขามองเราไม่เห็นแบบเห็นก็อาจจะเห็นไม่ถนัดนะครับ คือคาถาเนี่ยจะท่องคือมันสั้นๆแต่เราต้องท่องจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับแล้วก็คนไทยใหญ่จะเชื่อในเรื่องของรอยสักถ้าสมสมมุติว่ารอยสักเนี่ยรอยสักเนี่ยมันเป็นรอยสักเป็นคาถานะครับเราชอบเห็นคนไทยใหญ่แขนลายเนี่ยเขาเป็นรอยสักที่แบบบางอันก็พันฟันไม่เข้านะครับคือเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่ว่าเราสักแล้วเราจะแบบไปข่มเหงใครก็ได้ไปแบบไปทำผิดอะไรก็ได้ไปมีเมียสี่ห้าคนก็ได้มันจะทำให้แบบคาถายังขลังไม่ใช่นะครับมันมีข้อปฏิบัติที่ต้องเช่นว่าคาถาเนี่ยถ้าสมมุติว่ามึงทำผิดศีลข้อนี้ข้อนี้เนี่ยมันจะทำให้มึงเสื่อมคาถาได้เลยประมาณนั้นนะครับคนไทยใหญ่แบบสักแล้วก็ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรมันจะมีข้อห้ามต่างๆเช่นว่าสักแล้วห้ามไปเล่นชู้สักแล้วห้ามไป แบบนั้นแบบนี้นะครับเวลาจะฆ่าไอ้คนที่มีคาถาพวกนี้ก็ เอากระโปรงผู้หญิงเนี่ยมาแบบมาคลุมหัวแล้วก็คือจากที่เคยแทงไม่เข้าก็จะแทงเข้าเลยคนไทยใหญ่จะเชื่อในเรื่องของอ่าการตัวเองปฏิบัติมากกว่านะครับถ้าเช่นว่าเออเราอยากจะให้เมียเรารักเราก็คือเราห้ามไปแบบเขาเรียกว่าอะไรห้ามไปมีชู้ห้ามตัวเราเนี่ยห้ามไปแอบมีชู้นะครับไม่ไม่ได้เชื่อเรื่องของนายผ้าเหรียญหรือว่าอะไรนะครับเชื่อเรื่องของเช่นว่าตัวเราแบบปฏิบัติดีมันก็จะทำให้เราแบบขลังนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับแล้วความเชื่อที่ว่าคนไทยใหญ่เนี่ยยิงไม่เข้ามีไหมมีนะครับก็คือยิงไม่เข้าของคนไทยใหญ่เนี่ยคาถาของขลังแบบยิงไม่เข้าเนี่ยมันจะมีอยู่สามอย่างนะครับหนึ่งหนึ่งนี่คือยิงยังไงก็คือปืนเรามันมันแบบมันเหมือนไม่มีกระสุนนะยิงยังไงมันก็ไม่ออกนะครับข้อที่สองเนี่ยเขายิงออกอยู่ยิงออกอยู่แต่มันไม่โดนเรามันก็คือจะโค้งไปทางอื่นถึงแม้ว่าจะเล็งใกล้ๆก็จะโค้งไปทางอื่นที่สามเนี่ยก็คือหนังเหนียวนะครับยิงปุ๊บ มันมาโดนเราอยู่นะครับแต่มันจะพองออกมันจะไม่เข้าเนื้อเรานะครับยิงปุ๊บเนี่ยยิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยมันจะพองออกพองออกนะครับอันนี้คือความเชื่อของคนไทยใหญ่นะครับก็ยังเชื่อในเรื่องของของขลังอยู่แต่คนไทยใหญ่จะไม่เชื่อของ คาถาอาคมคนไทยใหญ่จะเชื่อในคาถาอาคมแต่ไม่เชื่อในเรื่องของอ่าของขลังเช่นว่าห้อยพระนี้จะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยในคนไทยใหญ่ไม่มีนะครับอย่ามาถามหาเรื่องของพระ พระเครื่องพระข้างอะไรคนไทยใหญ่ไม่มีนะครับก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของ ความเชื่อส่วนบุคคลมากกว่านะครับถ้า ถ้าภาษาไทยใหญ่เขาเรียกว่า ป้อหยุ่มก้องยำนะครับถ้าเชื่อมันก็จะทำให้ มันจะทำให้ขลังอ่ะก็คือภาษาไทยก็คือไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ประมาณนั้นนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ